สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
<laughs>
ข้ากำลังพี่น้อง ผักแพงแฮงช่วงนี้ ก็เลยน้องสะใภ้เพิ่นออกไอเดีย สิปลูกผักออร์แกนิก เพราะว่าเพิ่นเคยปลูกเพิ่นว่า อยู่บ่อนทำงานแต่กี้ แต่เฮานะเฮาบ่เคยเด้อพี่น้อง เฮาเคยแต่ปลูกใส่ดินโลด เฮาบ่เคยปลูกออร์แกนิก เพิ่นก็เลยสั่งของมาสิปลูกผักเองพี่น้อง แต่ว่าปลูกออร์แกนิกน่ะเพิ่นบ่ให้วางแดดเด้เนาะ บ่ให้ถืกแดดแฮงบ่
บ่ ใส่ผ้ากันแสง
อันนี้เฮาบ่ได้บ่นี่ ฮะ
ได้ วาง
ในหม่องข้างตึกเฮาเด้
ผลงานของเราเป็นจั่งใดเนาะ
ถ้าเบิ่งผลงานพี่น้องสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่าสิใช้ได้บ่คือแนวใด ต้องดูก่อน ค่อยปลูกไป เพราะว่าต้องเร่งปลูกเผื่ออาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่ง เฮิงบ่จั่งได้กินน่ะ
ฮอดเดือน
ฮะ ฮอดเดือนบ่ แล้วเฮาก็บ่ได้หดน้ำแม่นบ่ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าผักเฮาจะสำเร็จไหม ใส่ในผักเฮานะ
ในกะละมังเลยเนาะ เพราะว่า
ปลูกพี่น้อง เจ้านายเพิ่นก็เก็บมาให้พี่น้องเอ้ย เจ้านายก็ใจดีคัก ผักหญ้าเก็บมาให้ ส่วนใดที่ประหยัดได้ก็ซ่อยกันประหยัดเนาะพี่น้อง อันนี้กำลังสิเป็นแบบหมัก อันน่ะ กล้าเบี้ยผักไว้ เมล็ดผักพี่น้อง มีหอมผักชี แล้วผักชีลาว ผักชีไทย แล้วก็กวางตุ้งพี่น้อง เพิ่นว่าอาทิตย์หนึ่งมันจั่งสิออก อันสิเป็นข้างหลังตึกพี่น้อง หลังตึกหม่องแม่คำอยู่ สองข้างติดกัน แต่ข้างหลังเฮาก็ปลูกไว้พี่น้อง พากันปลูกไว้ กับน้องสะใภ้เจ้านายเพิ่นก่อน พื้นที่ไว้ให้ปลูกผักคักๆ พี่น้องเอ้ย แม่คำปลูกอัน ผักกะปลอดสารพิษเด้อจ้า กำลังเริ่มปลูกกะเพราพี่น้อง เป็นใด เป็นใดพี่น้อง เป็นใดแปลงผักเฮาคักบ่ เดี๋ยวแบบให้มันนั่นติดหรืออิหยังพี่น้อง เฮาก็สิเอาอัน จั่งสิเอาปุ๋ยหรือเอาหยังมาโรย เอาฝุ่นมาโรยเนาะ เนี่ย อันนี้จะเป็นแปลงผัก กะเพราเริ่มงามแล้วพี่น้อง ถืกฝน โอ้ย ขึ้นไวขนาด ค่ะ ที่เพิ่นเอามาให้ นี่แม่นคำสีหวานนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดเป็นแปลงอีกหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็สิเอาผักมาลง งามบ่ แปลงผักเฮาปลูกกะเพราพี่น้อง รับรองปลอดสารพิษบ่มี อันนั้นต้นพริกแม่คำปลูกไว้ตั้งนานแล้วพี่น้อง กะไว้ ผักอันนี้นะแซ่บพี่น้อง มันคล้ายๆ ผักขะเมกบ้านเฮา แต่ว่าผักขะเมกบ้านเนาะ แต่ว่าผักขะเมกบ้านเฮาก็สิแบบ สิออกม่วงกว่านี้หั้นนะ แล้วก็สิกลิ่นแฮง อันนี้กลิ่นบ่แฮงพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากพริกเฮา แม่คำหว่านผักกาดกำลังขึ้น เอาไว้อันเฮ็ดน้ำพริกพี่น้อง นี่ผัก ปลูกไว้ด้านหลังตึกมีสวนเนาะ กะเพราเฮาติดแล้วได้นี่ แล้วก็ใหญ่ผึกๆ ขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง เดินออกไปนี่ก็สิเป็นครัวหม่องเฮาอยู่ มาเสือเพิ่นหล่นบัดนี้ รีวิวที่ทำงานให้ดูพี่น้อง ตึกเขาอยู่ก็สิเป็นสามตึกพี่น้องคู่กัน
ทางมันออกในเจาะเนาะ
ฮะ
ตามันขึ้นบ่เจาะ
มันจะบ่เสียบ่ ถ่ายพักออกก่อน <laughs> บ่ผักบ้งมา ผักบุ้ง นี่ครับกับหมากและต้นไม้พี่น้อง ปลูกไว้ละงามค่ะ เฮาเพาะเองเฮา สวยเลยค่ะ แล้วก็ตรงหน้าบ้านพี่น้องสิให้เบิ่ง พอมื้อนี้เงียบพี่น้อง มันก็มีลูกค้าหลาย อาจสิเป็นตอนแลงๆพู้นแหละ <gasps> ได้ยัง
รบกวนเขาบอกเอานี่แหละ
ต้นมะละกอพี่น้องตั้งแต่แม่เข้ามาอยู่ครั้งแรกปลูกไว้ ตอนนี้เริ่มจะได้กินหมากแล้วนะ ใหญ่แล้ว กำลังออกดอกพี่น้อง ปลูกเองกับมือเลยตั้งแต่ มาอยู่ครั้งแรกเจ้านายพาไปซื้อพี่น้อง มาแล้วก็มาปลูกไว้ นิดจะได้กินอยู่บ่นี่นะ ได้กินไหม ได้กินเนาะกำลังออกดอกแล้ว สองต้น ต้นหนึ่งอยู่หลังบ้านพี่น้อง กลางเว้นมาสิเงียบๆพี่น้องซอยหม้องเราอยู่ ถ้าเป็นตอนเย็นเนาะ คนก็สิหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่ากลางคืนมาเพิ่นไปทำการทำงานเบิด กลางเว้นมาแม่น ยอมรับนะพี่น้องทางไทยเพิ่นแบบ ตอนนี้กำลังมาแรงแบบขนส่ง แบบ ส่งของหลายหลายพี่น้อง รวดเร็วทันใจ มีแต่รถขนส่งมาส่งแต่ละมื้อพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิขอลาเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนพี่น้องจ้า กับสบายดีเด้อพี่น้อง อิหยัง
เบิ่ง
อ๋อ
เบิ่งน้ำอันใส่
กำลังเบิ่งวิธีปลูกต้นไม้ กลับเมื่ออยู่บ้านบัดเฒ่ามาเฮ็ดออร์แกนิกขายเนาะดีบ่จัก
ลงทุนซื้อปุ๋ย
ซื้อปุ๋ยหั้นแหละทุกอย่างมันก็ต้องลงทุนแหละเนาะ ซื้อปุ๋ยเนาะซื้อพื้นที่ แต่ตอนนี้ก็ขอให้มีเงินกินข้าวก่อน <laughs> ไปแล้วพี่น้องจ้า